เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยครับวันนี้ กลับมาเจอกันอีกแล้วโอ้โหห่างหายกันไปไม่ได้ลงคลิปอยู่หลายวันอยู่นะ ก็คิดถึงเพื่อนๆนะวันนี้ก็ ทำสูตรหนุกๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเช่นเคยนะเพื่อนนะ มิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมใครที่ดูสไตล์การเล่นของผมสูตรของผมแล้วชอบอกชอบใจนะฝาก กดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะอ้าววันนี้มา เริ่มต้นที่ทุนโอ้โหกดไปหนึ่ง <laughs> ไม้แรกโดดเลยอีซ่า โคตรสุด อู้ย คูณสิบมาไหมคูณสิบมาไหม ไม่ได้ว่ะโอ้โหโดนพี่เสือแกงนะเพื่อนๆ อืมแต่มันก็เกินไปนะเพื่อนนะไม่ใช่แบบไม้แรกปุ๊บเข้าเลยเนี่ยโอ้โห ทำกำไรกันหนุกหนานเลยโอ้โหอย่างนี้ยังไงโดดส้มฮะเพื่อนรอบนี้ รอบที่แล้วประทัดไม่ได้รอบนี้ส้มจะได้ไหมเนี่ย ตัวเดียวตัวเดียว โอเคเรียบร้อยฮะ นี่ฮะ อย่างที่บอกไว้ตลอดเลยนะไม้เล็กจ่ายดีเสมอนะเพื่อน ก็เป็นที่มาของการที่ทำไมผมถึงชอบเล่นไม้เล็กๆนะครับมันก็จะเป็นการปั้นทุนหลักสิบหรือว่าหลักร้อยที่เพื่อนๆได้ดูกันในหลายๆคลิปในช่องของผมนะเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้เนี่ยโอ้โหกำไรเรามาละเพิ่งผ่านไปยังไม่ถึงสิบไม้นะเพื่อนโอ้โหไม้ต่อเนื่อง มาเลยครับผม อย่าบอกนะว่า ถ้าโดดสามครั้งในหนึ่งคอร์สนี่ถือว่าสุดจัดนะไม่น่าจะบั๊กนะเหมือนวัวเพื่อน ใครจะได้ดูคลิปก่อนหน้านี้โอ้โห โอ้โหทองมาหนึ่งแถวเพื่อนๆ คลิปก่อนหน้านี้คือโอ้โหแบบ ผมคิดว่ามันบั๊กเพื่อนนะคือแบบกดอะไรแม่งก็โดดมันผมคิดว่ามัน บางทีมันก็เกินไปเพื่อนนะ ก็แล้วแต่วันแล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะครับอ่ะ พูดถึงช่วงเวลาอ่ะวันนี้เวลาใหม่เพื่อน เก้าโมงสี่สิบแปดนะเพื่อนนะ ลองดูลองดูไม่รู้ว่าจะ ดีไหมนะครับเท่าที่ดูก็กลางๆนะครับอ่ะ ขยับนะครับดันก็จะดันไม้นั้นเพื่อนนะไปที่สิบนะครับแล้วก็กดไปออโต้ไปอีกสามสิบครั้งนะ อุ้ยทองมาโอเค โอเคโอเค มั่นใจได้แล้วนะเพื่อนว่ารอบนี้น่าจะ คุ้มแล้วแหละนะครับ แค่ไหนเปิดตัวมาด้วยทองนะคอร์สนี้นะแต่ว่าก็ ยังไม่มีอะไรที่มัน รู้สึกว่าแบบมันมีแต่ตัวใจเล็กๆอ่ะเพื่อนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหวิ่งผ่านหน้าไปเลย อันไหนโอเค พอได้ยิ้มนิดนึงส้มมาอ้าว โอ้ยถุงมาโอเคโอเคอยู่อย่างนี้โอเคนะ อ้าวอ่างเปาก็ได้มา อือหือปัดทัด โอ้ปิดท้ายด้วยทองเพื่อน เปิดตัวด้วยทองแล้วก็ปิดท้ายคอร์สนี้ด้วยทองอีกหนึ่งแถวนั้นเพื่อนนะโอเค เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ยมันไม่ถึงห้าร้อยนั้นเพื่อนนะมาอีกสองร้อยนะครับ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะแต่ว่า ผมจะลองดันดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าทองมันค่อนข้างมาบ่อยนะเพื่อนนะ อือหือไม่เต็มว่ะ อันนี้แต่ว่าถ้าเป็น พื้นฐาน standard เลยนะจะต้องให้ถึงห้าร้อยก่อนนะผมถึงจะขยับไปที่ไม้ยี่สิบนะเพื่อนนะแต่มันก็แล้วแต่แล้วแต่การเล่นแล้วแต่อารมณ์ในช่วงนั้นด้วยแหละเนาะมันปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ยังไงไม่โอ้โหกำลังจะบอกไม่น่าพลาดอันนี้คือ แม่งไม่น่ารอด แซ่โดดเกลือไปสองรอบนะวันนี้ อาจจะมีการปรับอะไรสักอย่างนะครับกับของค่าย พี จี นะเพื่อนนะรู้สึกว่าพี่เสือก็ยังไม่ปกติพี่เสือนี่คือโดดแล้วแบบมาเลย อ่ะอย่ายังไง โดดอีกแล้ว คอร์สนี้ประทัดโอ้โห เห็นแววจะไม่ได้นะเพื่อนนะดูดิ นั่นไงเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่มาไหมโอเคเรียบร้อยนะคูณสิบมาอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเคอ่า คิดว่าจะเกลือสองรอบสามรอบติดนะเพื่อนนะโอ้โหอืม ซุปเปอร์เมกากันไปนะถึงไหม ถึงไหมเนี่ย โอ้โหก้าวกระโดดแล้วนะโอเค ถึงพอดีนะหนึ่งพันนะเพื่อนนะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวจบคอร์สนี้อีกสิบกว่าไม้น่าจะได้ดันนะครับ <laughs> ถ้าไม่ถ้าไม่แบบ โดนโดดไปทุกไม้ที่เหลือนะ ก็ยังได้อยู่นะครับถือว่าโอเคอย่างนี้น่าจะได้ดันกันแน่นอนได้ปะวะ ถึงไหมเนี่ย จบสักครั้งโอเคหยกมาอย่างนี้สวยฮะ นี่หยกมาครั้งแรกเลยนะโอ้โหเมื่อก่อนเป็นตัวที่ออกง่ายมากนะหลังๆก็รู้สึกว่าหยกก็ค่อนข้างออกยาก ขึ้นด้วยครับ อันนี้ดันไปที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ของของทุนนั้นเพื่อนนะแล้วก็กด auto ไป สามสิบครั้งอ่า ใครที่งงว่า สี่เปอร์เซ็นต์ คือยังไงคือโค้ชโกตีว่าเป็นหนึ่ง หนึ่งพันนะเพื่อนนะเศษที่มันเกินมาก็ถือว่า เป็นผลพลอยได้ของเราไปนะ ก็ไปที่สี่สิบไม้สี่สิบก็จะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ของทุน หนึ่งพัน ในตอนนี้นะครับอื้อหือทองมาอย่างนี้ ตัดสินใจถูกนะที่ค่อยๆดันขึ้นมานะเพื่อนนะกำไรแล้วก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆครับ เมื่อกี้พันกว่าๆนี่ก็ข้ามไปจะสองพันแล้วนะเนี่ยเท่าไหร่ ประมาณพันห้า จบเลย อุ้ยทองด้วยอุ้ยไม่ได้มองทองเลยเพื่อน เห็นโยกมาเยอะนะ อ่ะเริ่มก้าวกระโดดนะตอนนี้ไม้สี่สิบนะครับมันจะเป็นช่วงที่ วัดใจ คน ผู้เล่นทั้งหลายนะเพื่อนนะ แต่ก็เป็นปกตินะเพื่อนนะเสี่ยงมากก็ได้มากเสี่ยงน้อยก็ปลอดภัยเท่านั้นเองนะครับ ขอทองอีกสักรอบไปมาไหม มา เป็นส้มว่ะ อะไรกันครับเนี่ย วันนี้เท่าที่ลองดูนะครับถือว่าจ่ายกลางๆไปถึงค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าตัวเล็กออกบ่อยเหลือเกินนะฮะแล้วก็โดดไปหลายรอบแล้วก็ไม่ค่อยได้ คูณสิบตามที่ต้องการนั้นเพื่อนนะ เนี่ยเหนียวจัด ยังไงอ่างเปามาไหมล่ะ อ่าเรียบร้อยโอเคยังอุ้ย สามร้อยยี่สิบสามพันสองร้อยเพื่อน มาแล้วอันนี้ก็เริ่มกระโดดไกลแล้วนะ กี่เท่าก็ไปหารกันเอาดูนะจ๊ะ ยังเชื่ออยู่เสมอนะครับสำหรับเกม พี่เสือแล้วก็พี่วัวนะถ้าเล่นกลางวันก็จะค่อนข้าง โอเคมากกว่าการเล่นในตอน กลางคืนนะครับ กลางคืนนี่โห ได้อยู่แต่มันเหนียวอะมันยาก แล้วแต่ดวงแต่ละคนด้วยแล้วกันเนาะ จริงๆถ้าว่ากันในเรื่องของ ของ เรื่องเรื่องโชคลาภนะเรื่องดวงนะเพื่อนนะ ก็ หลายปัจจัยนะเบอร์ก็มีผลนะเพื่อนนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เงียบ ผมดันไปนะเพราะว่ามันสี่พันกว่านะครับดันไปที่แปดสิบได้ไหมกดไปสามสิบไม้เหมือนเดิมเพื่อน กดทีละประมาณเท่านี้เลยนะ โอ้ยมาดิประทัดมาอย่าเกลือแล้วกันอย่าเกลือแล้วกันไม้แปดสิบอย่าเกลือนะ ห้ามเกลือ อย่าเกลือนะ โอ้ยเย็ดเข้มาดิสี่พันเนี่ยโอเคนี่ค่อยๆขึ้นมาแล้วนะเพื่อนนะ วิธีการเล่นไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเพื่อน เลือกเวลาเล่นดีๆนะ ยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่ากลางวันค่อนข้างโอเคกว่าอาจจะเหมาะกับผมมากกว่าก็ได้นะเพื่อนนะ super mega ไปที่สี่พันนะครับ ดีอยู่ดีอยู่นะ เอาสักหมื่นนึงก็พอวันนี้นะ แต่มันก็ยังไม่ถึงนะเพื่อนนะ แต่ก็มีโอกาสที่จะถึงได้ค่อนข้างง่ายขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าไม้แปดสิบแล้วเนาะ อ่างเปามานิดๆหน่อยๆโอ้โห หยกนี่แบบ รู้สึกไหมใครที่เล่นบ่อยๆจะรู้เลยว่าช่วงช่วงหลังๆนี่หยกอะมายากมากเพื่อน เมื่อก่อนนี่ออกแบบคอร์สหนึ่งนี่ออกแบบนี่ไงพอบ่นปุ๊บก็เพิ่งมา ในสี่ร้อยนะ ไม่ค่อยจะไม่ค่อยเห็นออกบ่อยเท่าก่อนหน้านี้นะครับ แต่เรื่องโดดนี่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะ ยังเป็นเกณฑ์ที่น่าทำกำไรอยู่นะครับอ้าว ขยับไปนิดนึงสองร้อยนะเพื่อนนะ ไปแล้ววันนี้ <laughs> อยากอยากได้ก็ต้องเสี่ยงนิดหนึ่งนะเพื่อนนะยังไม่ถึงหมื่นนะวันนี้ แหกกฎตัวเองนิดหนึ่งนะครับอย่าว่ากันนะจ๊ะแต่ห้ามทำตามนะเพื่อนนะให้เล่นตามสเต็ปนะเพื่อนนะ แต่ก็ถือว่ายังไม่ได้ดันสูงมากนะปกติถ้าหมื่นหนึ่งผมก็ดันไปประมาณสัก สี่ร้อยนะ ทองมาโอเค ขอแค่เนี้ยถ้าเล่นไม้สูงแล้วทองมาบ่อยถือว่าโอเคหมดนะครับ เนี่ยฮะมาทีก็สี่พัน ง่ายกว่าถูกหวยอีกผมว่านะ เอาจริง ยังไง โอ้โห โอเคอะโดดมาโอเค อาจจะไม่ได้นะเพื่อนนะเพราะว่ามันมันก็คูณสิบมาหลายครั้ง หลังๆอยู่นะ โอ้เย็ดเข้มาดิก็มาดิครับอืมมาดิ โอ้ก็มาดิ ไม่หมื่นหนึ่งเพื่อนโอเคประทัดโคตรสุดสวยว่ะ ไม่คิดว่าจะได้เลยนะครับเพราะว่า เออมันวันนี้มันรู้สึกว่าบางทีมันโดดแล้วมันก็ไม่ได้คูณนะนะ ถ้าอย่างนี้ก็โอเคครับถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะโอ้โหว่าจะเอาสักหมื่นหนึ่ง เพื่อน มันได้คูณสิบมาเฉยเลยโอ้โหอะ ยิ่งเยอะยิ่งดีอยู่แล้วนะสไตล์ผมนะ <laughs> โอเคเอ้า ได้เกินเป้าที่ต้องการไปเยอะเลยเพื่อนโอ้ ถ้าไม่รอจนจบเอ่อจบจบคอร์ส auto นะเพื่อนนะก็จะบวกประมาณสักสองหมื่นได้นะ อ่ะใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบชอบอกชอบใจนะฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะฝากแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ ไปแล้วไปแล้วจ้ะ ไปถอนแล้วจ้ะ